อเคครับก็ต้องขอกลา่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกทกท่านด้วยนะครับ <c oughs> <c oughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมในแกเลเรนดอมอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาอยู่กันในเกมลาลาลาโลบ็อกนะครัผมแมป Escape the volcano นะคะผมใช่แล้วล่ะเฮ้ยวันนี้เราจะมาหลบหนีออกจาก ภูเขาไฟกันนะคะผมเอชเช็เดอะวอคานไปลุยกันเลยนะฮะเฮ้ยเราต้องรีบไปแล้วทุกคนเพราะว่าเออเวลาผ่านไปสองนาทีแล้วตั้งแต่เข้าแมปมา <c oughs> นะฮะเฮ้ยเข้าแมปมายืนมายืนนิ่งไปเกือบสองนาทีนะครับ เออทำไมเขาถึงรีบจับเวลาจังเลยนะเพราะเห็นเวลามันอยู่บนหัวแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองทำตัวชักช้าอึดอาดยืดยาดมากเลยทุกคนเพราะว่ากว่าจะออกตัวก็ปาเข้าไปสองนาทีแล้วนะฮะเออาพอเง้นเราต้องรีบเดินอเอา้าลืมมองตายเลยนะครับ <laughs> ลืมมองทางนะครับมมวแต่มองลูกศรเ,ออเสียงะมัด เออวอนดีนมส่วยเขียวขออนุญาตแซงนะครับเพราะว่าผมช้าอยู่อยู่อย,อย,อยู่อยู่ที่นี่มาช้านานมากอยู่มาตั้งสองนาทีนะฮะกว่าจะออกสตาร์ทอืมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมขอแซงไปก่อนนะจ๊ะอือใช่นะฮะเดินอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจแล้วก็อย่าบอกแวกนะฮะ ไม่อย่างนั้นเราจะตกอีกเหมือนตอนแรกที่มัวแต่มองลูกศรสีเขียวอืมแล้วก็ตกลงไปตายใช่โอ้ข้างหน้ามีคนด้วยนะฮะเฮ้ยพ่อหนุม่มฉันจะต้องแซงนายให้ได้เลยพ่อหนุม่มพ่อหนุ่มเสื้อเขียวอีกคนใช่ไหมนะอนาเตอร์วันนะฮะเฮ้ยเขาไปนุ่นแล้วไปไปแล้วทุกคนเราต้องรีบตามเข้าไปแล้วนะฮะโอ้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 พื้นลื่นพื้นลื่น <laughs> อันนี้คือพื้นน้าแข็งใช่ไหมเนี่ยไงมีพื้นน้ําแข็งในถ้ำลาวาได้เลยเนี่ยไม่ใช่ถ้ำลาวาผูดผิดภูเขาไฟลาวาอื้อนะฮะใช่โอ้พ่อหนุ่มเสื้อเขียวเมื่อกี้ผมแซงไปแล้วนะฮะนี่ย yeah, ฉันแซงนายแล้วนะจ๊ะเอ <c oughs> แล้วทําไมเขาไม่เดินต่อนะนั่นนะสิอ้าเจอพื้นน้ําแข็งอีกแล้วนะฮะเออแปลกจังมีพื้นน้ําแข็งในภูเขาไฟลาวา <c oughs> ของสองอย่างนี้มันมาอยู่ด้วยกันได้อย่างไรนะฮะเหมือนเอาตู้เย็นไปแช่ไอเนี่ยไปแช่ไปแช่แชเออไปแช่น้ำลาวานะครับเอาน้ำลาวาใส่ใส่ขวดใส่ขวดแก้วเอ,อ้ใส่ขวดหินนะฮะขวดหินที่มันเป็นเบ้าอะ่ะเบ้าหลอมเออนะฮะเบ้าหลอมหิน เอาลาวาใส่เบ้าหลอมหินแล้วก็เอาเบ้าหลอมหินลินพันกันทวทีพูดใหม่แป๊บเอาลาวาไปใส่เบ้าหลอมหินแล้วก็เอาเป้าหลอมหินไปใส่ในตู้เย็นอีกทีหนึ่งนะฮะมันประมาณนั้นเลยเ <c oughs> <c oughs> นาะการที่เห็นน้ำแข็งอยู่ด้วยกันกับลาวามันเป็นความรู้สึกประมาณนั้นเลยนะเออเอาลาวาไปแช่ในตู้เย็นอ่ะประมาณนั้นเลย เออมันไม่เข้ากันแบบสุดๆนะฮะใช่โอ้โอทางเลื่อนๆอืมสบายเราสามารถเดินผ่านได้อย่างง่ายได้โอชิบวันนี้ในคลิปนี้ผมอาจจะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับก็ต้องขอโทษไว้ก่อนด้วยเพราะว่าพอดีว่าผมเพิ่งตื่นนอนนะครับ ใช่วันนี้อัดคลิปแต่เช้าเลยตื่นมาก็อยากเล่นเกมเลยนะครับพออยากเล่นเกมก็เลยเปิดเกมมาเล่นแล้วพอเปิดเกมมาเล่นก็บอกกับตัวเองว่าเอ๊ะเราควรจะอัดคลิปด้วยหรือเปล่านะนะฮะก็เลยอัดคลิปตอนเช้าหลังจากตื่นนอนเฮ้ยเพราะฉะนั้นแล้วเสียงอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงเพราะว่าคิดไม่ทันเพราะว่าหัวสมองเพิ่งรีเซ็ตจากการตื่นนะฮะ แล้วทําไมที่นี่ตรงนี้คนมันเยอะจังเลยเนี่ยจริงคนเยอะมากเลยนะฮะแต่เขาอนุญ,ญาตแซงไปก่อนสวัสดีหนุ่มเบคอนตามมาตามมาตามมาเร็วๆเอ้าได้ยินเสียงดังสู้พ่อหนุ่มเบคอนตกลาวาไปแล้วแน่ๆเฮ้ย <c oughs> ออตกแน่นอนนะฮะได้ยินเสียงพอดีอแถวนี้เจอคนเยอะแหละ คนแย่ๆเลยนะฮะชึบมีห้ามโดนไอ้แท่งแดงๆนี่ใช่ไหมถ้าโดนน่าจะตายนะครับแท่งแดงๆแท่งเดียวมันเล็กมากแต่ว่าน่าจะอันตรายอ่าโอเคผ่านไปได้อย่างสบายอุ้ยมีดาบปั่นด้วยนะฮะดาบสีแดงแจ๋เลยชึบ มันสีแดงแจ๋เลยแสดงว่ามันอันตรายนะฮะส่วนเมื่อกี้ในระหว่างที่ผมกําลังพูดว่าอันตรายผมเกือบตกดีนะที่มันไม่ตกนะฮะเพราะว่าเราลืมกระโดดทุกคนลืมกระโดดแต่ว่าช่องว่างระหว่างขาเรากับแพตฟอร์มมันไม่ได้ห่างกันเกินไปก็เลยยังเดินต่อได้ทั้งที่มันมีช่องว่างอถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าผมขอตายแค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว นะฮะอืมไม่อยากตายหลายรอบอจุ๊บอุ้ยดาบแดงดาบแดงหมุนค่อนข้างช้าเมื่อกี้ผมใจร้อนขี้เกียจรอก็เลยกระโดดข้ามไปเลยนะฮะนาดีนะที่ไม่โดนอืมตอนแรกนึกว่าโดนแล้วนะเมื่อกี้ดาบสีแดงๆอะนะฮะอืมคิดว่าจะโดนแล้วอันนี้อะไรโอ้ทางหายนะครับทางขาด ตรงนี้ก็มีอีกเราต้องรีบเดินรีบกระโดดไม่อย่างนั้นมันจะขาดแล้วเราก็จะตกลงไปตายใช่แล้วล่ะฮึบฮึบโอเคแพลตฟอร์มหมุนมาหมุนตามแพลตฟอร์มไปเลยหมุนหมุนหมุนมุนหมุนมุนมุนบความรู้สึกเหมือนนั่งไอ้นี่เลยชิงไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์พูดผิดมาหมุนมาหมุนนะฮะ เพราะว่าชิงช้าสวรรค์มันหมุนเป็นวงกลมแนวตั้งใช่ไหมแต่ว่าม้าหมุนมันหมุนเป็นวงกลมแนวนอนนะฮะ ừ, ซึ่งเมื่อกี้มันหมุนเป็นวงกลมแนวนอนเพราะงั้นต้องเป็นม้าหมุนไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์น,นะฮะใช่ใช่ใช่ใชฮึบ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 สวยมาเลยเจ้าแพลตฟอร์มเฮ้ยจบ ฮาจุบสบายเดินดีๆโอ้มีแพลตฟอร์มอีกอันนึงนะฮะฉันต้องรออย่างนั้นสินะฮาจุบอุ้ยไอแดงๆนี้มันดูน่าเหยียบมากเลยทุกคนเพราะว่ามันแบบอันเล็กดิดเดียวแต่อย่าเหยียบเลยถ้าเหยียบ <c oughs> ก็แง่แหละต้องตายอยู่แล้วนะฮะอืมเพราะว่า มันคือกับดักชุบโ,โอ้มีกับดักสีแดงแดงโอโอโอระวังโดนนะฮะอาอันนี้ลืมระวังโถเอ้ยระวังจริงแต่ว่าระวังแค่สองอันแรกอันตรงนี้ไม่ได้ทันระวังเพราะว่าไม่รู้ว่ามี <c oughs> <c oughs> ก็ตอนแรกมันไม่เห็นนี่นาะตอนมาตอนแรกอะ่ะมันแบบโผลมาแบบเซอร์ไพรส์นะฮะเออ ผมมาแบบเซอร์ไพรส์จัดจัานเออแย่ชะมัดแย่จริงๆโอ้แพลตฟอร์มแบบลิฟนะฮะลิฟต์ลิฟลิฟลิฟโอเคอ๋อลิฟอีกแล้วแบบนี้เขาขยันใส่ลิฟมาเนาะนะฮะเออแล้วลิฟมันแบบเคลื่อนที่ชา้าโอเคสวย ีดเจอลิฟอีกแล้วอะ่ะมันเสียเวลานะรู้ไหมลิฟเนี่ยเพราะว่ามันเคลื่อนที่ไปมามันช้าผมเดินเองมันจะไวกว่านะอย่าเอาลิฟมาเลยได้โปรดฮึบผมีิเกียดยืนอรอลิฟนะฮะอืมใช่สวัสดีคุณผู้หญิงอันนี้เดินไปเลยได้ไหมอ้อยได้อยู่นะฮะสบายสบาย สวยอุ้ยทำไมเราเก่งจังเลยอ่ะเราเสียงจัดๆเลยทุกคนฮึบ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 กระโดดทุกครั้งต้องมีเสียงฮึบนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีแรงเดินโอ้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 พื้นลื่นนะฮะเมื่อกี้พื้นน้ำแข็งอีกแล้วอันนี้ก็พื้นน้ำแข็งปะอ๋อไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่พื้นน้ําแข็งลายคล้ายพื้นน้ําแข็งแต่ไม่ใช่เพราะถ้ามันเป็นพื้นน้ําแข็งเราจะเดินสูงตัวแบบยากๆแล้วก็เดินลื่นๆน,นะครับอืมและอันนี้ทางทางขาดอีกแล้วไม่ใช่ทางขาดสิพูดผิดทางร่วงนะคะอันเมื่อกี้พอดีว่าพอเดินผ่านจากทางร่วงแล้วมาเจอทางขาดก็เลยพูดว่าเป็นทางขาด <c oughs> <c oughs> นะครับใช่ฮึบฮึบ เอาล่ะอุ้ยแมปนี้ยาวอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยนี่เราเดินมาประมาณ9นาทีแล้วเนาะนะฮะมารู้ได้ไงว่า9นาทีก็เวลาข้างบนมัน11นาทีเนาะ11ลบ2ก็ต้องเท่ากับ9นะฮะเพราะว่าผมจำได้ว่าตอนเปิดคลิปเราเปิดมาตอน2นาทีนะฮะใช่แล้วอ่าฮึบฮึบึบ,บ,บสวย เดินเดินดีเดินดดเดิน,ดนระวังระวังโอเคอาจุบกจุบด่านไม่ค่อยยากเท่าไหร่ทุกคนแต่ว่ายาวยาวจัดๆเลยฮึบฮึบเอาสวัสดีหนุ่มสองหนุ่มว่าไงาสบายดีไหมลาก่อนไปก่อนนะเขามายืดเอฟเคทำอะไรกันล่ะนี่นั่นน่ะสินะ แต่ผมมาขอไปก่อนละกันนะนะฮะแล้วทำไมมันวนเยอะจังเลยวนสูงมากนะฮะเออเมื่อกี้เก็วเยนหัวเพราะว่าบันไดวนฮึบโอเคอัจึบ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 สวยหลบได้ดีฮ่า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  ผมเดินแบบเชี่ยวชาญจัดจ้านเดินเหมือนเคยเล่นมาแล้วแต่ไม่เคยเล่นนะเพราะว่ามันมีแบดขึ้นอยู่นะคะทุกคนก็เห็นใช่ปะมาเดินไปเดินมาบางครังมันจะมีแบดขึ้นเออแปบลบว่าผมยังไม่เคยเล่นนะแต่ว่าผมเซียนไงเซียนปาก,กัวปีก็เลยก็เลยก็เลยแบบเดินเหมือน เคยเล่นนะฮะแต่ไม่เคยเล่นนะฮะอืมใช่ฮึบบางคนอาจจะไม่รู้เนาะว่าคำว่า Bad, แบดแปลว่าอะไรคือมันคืออาชีพเมนท์นะทุกคนอาชีพเมนท์ที่มันจะขึ้นมุมขวาล่างเวลาเราทำอะไรบางอย่างครั้งแรกในแมปแมปใดก็ตามที่เขามีอาชีพเมนต์ไว้ให้นะฮะอืมชึบแต่ว่าในโลบ็อกเขาไม่เรียกว่าอาชีพเม้นต์เขาเรียกว่าแบดนะฮะอืม โอเคเจก่าเปเซ็นต์แล้วอ่าวมาผิดทางนะฮะทางที่ถูกต้องคือทางซ้ายเพราะว่าทางขวามันกระโดดไม่ถึงอึมอึมชึบเดินสวยงามเดินดีโอ้ยทางวนอีกแล้วเหรอพิบๆๆพๆๆๆๆพ อันนี้ทางน้ําแข็งใช่ไหมเนี่ยโอ้ใช่จริงด้วย <c oughs> คือน้ำแข็งกระโดดไม่ถึงได้ไงเมื่อกี้ผมโดนโกงเออมันควรมันควรจะถึงนะเมื่อกี้นะฮะยัยฉมาดยี่ไงแบตขึ้นอีกแล้วทุกคนอบาอาล่ะรอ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 มาจุบ อาจุโอ้โหทำไมมันไกลจังอะกระโดดถ,ถึงด้วยเหรอถึงละมัง้งโอเคถึงอยู่นะฮะตอนแรกนึกว่าจะไม่ถึงซะอีกนะครับอือไอ้น้ำแข็งบ้าแกทำอออือไอ้น้ำแข็งบ้าแกทำให้ฉันดูแย่สองรอบติดเฮ้ยเซ็งะมัดอ้าไอ้น้ำแข็งบ้าแกทำให้ฉันดูแย่สามรอบติดอ ไอ้น้ำแข็งป้ากแกทำให้ฉันรู้แย่สีรอบติดห้ารอบแล้วนะเฮ้ยเริ่มคันหลังลนะนะฮะฮึบฮึบอะไรกันวันเนี้ยโอ้ยหนอโอ้ยหนอโอ้ยหนอฮึบฮึบฮึบเอออย่าได้พบจะได้เจอกันอีกเลยเฮ้ย บทจะตายก็ตายซะเยอะเชียวนะครับตายหลายรอบเลอเกินเฮ้ยเ็งชะมัดอืมจริงเซจงจริงเฮ้ยแต่ในที่สุดเราก็ผ่านมันมาได้แล้วทุกคนวันนี่อะไระกำแพง หวังว่ามันจะมีไม่ม,ไม,มีไม่มีดักข้างหน้าอีกนะนะฮะอืมหวังว่ามันจะไม่มีดักข้างหน้าอีกนะฮึบฮึบกระโดดดีๆนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนอีกแค่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็จ้าตายโธ่ อีแค่สิก็จะถึงเส้นชายแล้วมาตายอะไรง่ายเลยเกินผมว่ามันเป็นเพราะเราใจร้อนทุกคนนะฮะฮึบโอเคจะไม่ใจร้อนละเฮ้ยยิ่งเปอร์เซ็นต์เหลือน้อยยิ่งรีบนะฮะอยากพิชิตให้มันจบไวๆอย่าใจร้อนถ้าไม่ใจร้อนป่านนี้ถึงนานละอืมจริง โอเค90%แล้วนะครับมาจิบอย่างนี้เดียววิลาวากำแพงกำแพงลาวาเอาละโอ้ยขยันจังขยันสร้างจังเลยกำแพงลาวาเนี่ย้ยเราต้องระวังให้ดีๆกำแพงลาวา นั้นมีอยู่หลายพื้นที่โอยแล้วพื้นก็เลื่อนซะด้วยโอเค93%แล้วทุกคนสู้ส,สู้สู้ตายเราจะถึงเส้นชัยแล้วนะครับอีกแค่นี้เดียวเองนะอืมโอ้โอทางแบบขึ้นลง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 สวย อุ้ยเราหย่อนตัวลงไปได้เลยไหมอ่าได้เลยนะฮะแม่ไม่ต้องแบบมัวเดินกับทางที่บดคดเคี้ยววนๆนะฮะเมื่อกี้อืมแต่นี้ต้องเดินนะเพราะว่ามันไม่มีทางลัดเหมือนรอบเมื่อกี้โอเคโอ้ยกำแพงอีกแล้วฉันเกลียดกำแพง กนเกียดกำแพงลาวาเลอเกินมันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงฮึบแล้วๆหน่อยครับพี่รีบๆลงผมรีบโน <No! S 2> ตายเอาตายอีกแล้วอ๋อแขนผมไปโดนเหรออ๋อโอเคจะพยายามยืนไกลๆแล้วกันนะ เปิดชิปล็อกให้ด้วยเลยจะได้แขนจะได้ไม่เผลอไปโดนนะฮะกำแพงมันใกล้กันเกินไปแล้วมันทําให้แขนเราไปโดนนะฮะเออพอแขนเราไปโดนแล้วเราก็เลยตายเฮ้ยชุบโอเคสวย18นาทีแล้วหล่อนีนี่ย18นาทีลบ2ก็เท่ากับ16นาทีโอ้โหย เราใช้เวลานานมากนะฮะฮึบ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 โอเคใกล้แล้วใกล้แล้วจะเก้าเก้าแล้วนะครับเอาละโู้วไอ้ทางเลื่อนๆนี่อีกแล้วเหรอโอ้โหแล้วมันไกลนะเนี่ยมันไกลนะเนี่ย มันไกลนะเนี่ยทำไมไม่ทำเช็คพอยต์ให้มันใกล้ๆหน่อยเฮ้ยเดินไกลนะเนี่ยฮ้บ้าบอรจริงๆนะฮะฮึบฮึบมันไกลนะเฮ้ยดูดิมันไกลแค่ไหนเนี่ยมันไกลขนาดนี้เลยเนาะทำไมแกไม่ทำเช็คพอยต์แถวนี้โอโหกว่าจะกลับมาฮึบๆๆๆ โอ okay. เคเกือบไปแล้วแย่ yeah, วทำไม98แล้วก็100อะ่ะจริงๆมันควรจะมี99นะทุกคนจริงนะฮะโอ้โหแสดงว่าตรงเมื่อกี้ที่เราไปอะ่ะมาควรจะมีอีกหนึ่งเช็คพอยต์ไว้เป็นเช็คพอยต์ที่99แต่ว่าเช็คพอยต์มันหายนะครับเออแล้วมันก็มาโผล่ที่เช็คพอยต์หน0่งรอยเลยโอ้โหแย่ชะมัดแต่ยังไงซาเราก็ชนะแล้วเย้ yeah!